มันจากกันด้วยดีไหมล่ะมันไม่ได้จากกันด้วยดีนะ พอไม่ได้จากกันด้วยดีมันคือศัตรูนะ ศัตรูที่อยู่ในใจนะ นิทานเด้อนิทาน <laughs> คิดดูสิ ไม่นั่งอีกแล้วบัดนี้ ดู ไม่นับถือ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วแทนที่จะ โตแล้วก็ไปมีครอบครัวไปไม่ใช่ครับต้องให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ ดูถูกเหยียดหยาม โอ้ สุดๆเวรกรรมเนาะ เวรกรรม เวรกรรมที่โซเชียลมันบันทึกไว้ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนใครจะไปคาดคิด ใครจะไปคาดคิด เอาจริงๆจะมีคนไปฟ้องร้องกันเนี่ยเอ้าใครจะไปคิดล่ะ อียานมันช่วยอะไรไหมไม่ช่วยแล้วทีนี้ อียานจะช่วยไหมไม่ช่วยนะ มันไม่ช่วยอะไรหรอก มันแค่พูด เห็นไหมมันบอกว่าจะออกค่าน้ำหมอกค่าน้ำมันค่าเดินทางตอนนี้คือใบ้แล้วเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มผมยาว คุณลองคิดดูสิ ใครจะไปคิดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องกับไอ้หนุ่มผมยาวเขาน่าจะเป็น FC ตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่แรกๆเลย ถึงทุกวันนี้เป็นยังไงต้องเอาตัวรอดแล้วทีนี้ คืออีหายานนี่แม่งด่าไปหมดสร้างศัตรูไปหมด แล้วมันจะเหลือใครล่ะ มีแต่คนเกลียดอ่ะ มันมีแต่คนเกลียด นี่แหละผมถึงบอกว่า คือต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังแม่งนินทาน่ะ มันจะอยู่กันได้ยาวไหมล่ะ มันอยู่กันได้ไม่ยาวหรอก มันอยู่กันได้ไม่ยาวหรอกครับถามว่าจะเจริญไหมผมบอกได้เลยครับ มันจะเจริญได้ยังไง คนที่ดูถูกพ่อดูถูกแม่ดูถูกเพื่อนนินทาเพื่อน มันจะ คือ เอาจริงๆนะทุกคนผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเวลาเขาช่วยเนี่ย ขอบคุณสักนิดนึง ขอบคุณเขา ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเขาให้ตังซื้อของโน่นนี่นะ ขอบคุณเขา แล้วก็อย่าทำให้เขาผิดหวังอย่าทำให้เขาผิดหวังคือมึงอย่าทำตัวแย่ อย่าทำตัวแย่ให้เขาเสียใจ แต่นี่ไม่มีโมเมนต์นั้นนะมีแต่โมเมนต์นินทาลับหลังนะแล้วมันจะอยู่ไปได้นานได้แค่ไหนล่ะ ใครบางคนไปนินทาผู้ใหญ่ใจดีแม่ระเบิดเถิดเทิงนินทาจนกูไม่อยากจะฟัง <laughs> ผมก็ มึงนี่ก็แย่นะ เขาซื้อของช่วยเขาซื้อของช่วยเยอะแยะมากมายมึงก็ยังไปนินทาเขาอีก มัน คือยังไงล่ะ แล้วนินทาก็นินทานินทาทั้งน้ำลายก็ไม่พอพิมพ์นินทาอีกโอ้ชีวิต สมแล้วที่เขารักษาสิทธิ์นะ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นทุกคน แล้วทีนี้เนี่ย แล้วทีนี้ยานไม่มึงเตรียมไว้เลยยาน สิ่งที่เขารักษาสิทธิ์เนี่ยเวลาขึ้นศาลสู้กันมึงต้องเตรียมค่าทนายเตรียมหน่อๆและ 35,000บอกได้เลยค่าเดินทางค่าเลี้ยง ข้าวทนาย ผมเชื่อว่าใครบางคนเขาก็รู้ดี ว่าหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นมันต้องมีไม่ต่ำกว่าแสน ไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอน ถ้าเกิดว่าศาลประทับรับฟ้องอยู่ในคดี อยู่ในคดีอยู่ในนิทานนะศาลประทับรับฟ้องปั๊บนะครับต้องเตรียมเรื่องนะต้องเตรียม ต้องทำเรื่องประกันตัวไป ก็ต้องจ่ายแล้ว ก็ต้องจ่ายแล้วไม่ต่ำกว่า 30,000 40,000 ทำเรื่องประกันตัวไปเลยนะ <laughs> ถ้าศาลประทับรับฟ้องปั๊บเนี่ยครับต้องทำเรื่องประกันนะประกันตัวไปนะ นั่นแหละ มันต้องทำเรื่องประกันไม่งั้นก็ยุ่งยากอีก ถ้าสู้ไปแล้วเนี่ย ถ้าสู้ไปแล้วปั๊บเนี่ย ศาล มีคำ แต่ฟังคำพิพากษาใช่ไหมล่ะ อ่านคำพิพากษาปุ๊บคุณแพ้ คุณมีความผิดปั๊บเนี่ย อันดับแรกคือหนึ่งปื๊ดมึงมาเป็นฝูงเลยดิวะโอ้ยมันมาเป็นฝูงได้ดีมันก็ไม่ไหวนะสิลองคิดดูนะทุกคน หนึ่ง ถ้ามีคดีเกิดขึ้นคุณต้องจ้าง ทนาย 30,000 แล้ว 35,000 แล้วต้องได้จ้างแหละ ต้องหาคนไปแกะเทปแล้วทีนี้ แกะเทปอะไรอีกต้องประกันตัวอีกค่าประกันตัว 20,000 30,000 ก็ต้องว่าไปก็ต้องหาเงินมาประกันตัวตัวเองไปนะ ถ้าแพ้คดีปุ๊บคุณต้องหาเงินมาประกันตัวเองอีก 50,000 60,000 ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน บักครึ่งแสนหมดแล้ว ประกันตัวนะ แล้วก็ ต้องเสียค่าปรับอีกต้องเสียค่าคุณแพ้อีกเขาเรียกร้องเงินเป็นเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเขาร้อง ถ้าคดีหมิ่นใช่ไหมล่ะคดีหมิ่นเนี่ย คดีหมิ่นมันก็ เขาร้องไปแสน 200,000แต่คดีอย่างอื่นที่มันหนักกว่านั้นล่ะก็เขาก็เรียกกันได้หนักอีก เขาก็เรียกได้หนักอีกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอียานจะรับไหวไหม ผมบอกได้เลยว่ายานจะรับไหวไหม <laughs> เพราะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในส่วนหนึ่งมึงต้องพูดอย่างนี้ยานทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนหนึ่งนะในส่วนหนึ่งมาจากอะไรรู้ไหมมาจากมึงที่มีการฟ้องร้องอะไรกันเกิดขึ้นก็มาจากอียาน ในส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นเอง มีเหตุให้เกิด มัน เหตุเกิดมันต้องมีจุดเกิดเหตุก็คือใครบางคนไปติฉินนินทาเขา ไปติฉินนินทาเขานินทาผู้ใหญ่ใจดี เรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากตรงนั้นคุณไปนินทาเขาทั้งๆที่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีไปนินทาเขาไม่พอ รู้ว่าเขามีเงินอีก ก็หนัก เรื่องมันเกิดจากผู้หญิงคนนั้น แล้วเรื่องมันกระพือขึ้น เป็นกระบอกเสียงเป็นหอกระจายข่าวมันมาจากใครมันก็มาจากอียาน <laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้ผมบอกเลยนะ ใครไม่โดนเนี่ยไม่รู้ ไม่โดนกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่าเวลาไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยมันอลังการขนาดไหน ยานจะมาช่วยไหม ยาน support เท่าไหร่ บอกได้เลย <laughs> ไหนล่ะ คนเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น จะต้องมีการระดมทุนใช่ไหมระดมทุนระดมเงิน รอดูมึงรอดูยาน <laughs> นี่แหละ ถ้าเกิดว่า ประสบการณ์ตรงครับ <laughs> จริงๆ ประสบการณ์ ไอ้ไหลเนี่ยบอกตรงนะ ถามว่าผมสู้ไหม มันก็ เราก็ไม่เคยถอยนะ <laughs> เราก็ไม่เคยถอยนะ แต่ที่สำคัญคือยาน เตรียมเงินไว้เลย ค่าทนาย 35,000 บวกไป ค่าแกะเทปจนค่าแกะเทปเก็บเอกสารโน่นนั่นนี่จนกว่าคดีจะจบเนี่ย ตีไปเลยครับ ตีไปเลย10,000 10,000ค่าเตรียมเอกสารเตรียมไว้เลย10,000ค่าทนาย 35,000ค่า ประกันตัวทำเรื่อง การทำเรื่องประกันตัวเตรียมไว้เลย 20,000 20,000นะ อันนี้เฉพาะคดีหมิ่น แต่คดีหนักกว่านั้นอ่ะ ถ้าเป็นฉ้อโกงหรืออะไรอย่างนั้นมันอาจจะแพงกว่านั้นอีก อาจจะเป็น 50,000เพราะว่าคดีโทษมันหนัก โทษมันหนัก มันอาจจะแพงกว่านั้นอีก เตรียมไว้นะ กูนี่บอกเลยว่าประสบการณ์จริง แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าข้อเรียกร้องของเขาล่ะ ถ้าคุณแพ้คดีเนี่ย ข้อเรียกร้องล่ะ ข้อเรียกร้องของเขา เขาอาจจะเรียกร้องแพง ให้คุณทำนั่นทำนี่ ประกาศลงหนังสือพิมพ์ ลงสื่อช่องทีวี3ช่อง เอายังไงล่ะ ทีเนี้ย <laughs> อันนี้คือข้อเรียกร้องของเขานะ เขาจะมีข้อเรียกร้องของเขาอีก มันผมบอกได้เลย แล้วก็คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาอีก อาจจะไม่ใช่ 200,000 300,000นะ เพราะไม่ใช่ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่คดีหมิ่นนะ แล้วทีนี้เนี่ย พอศาลตัดสินว่าคุณมีความผิดหนึ่งคุณต้องจ่าย คุณต้องทำตามที่เขาเรียกร้อง ว่าเขาร้องอะไรบ้าง ให้คุณชดใช้อะไรบ้าง เขามีชื่อเสียง เขามีธุรกิจหรือเปล่า เขามีหน้ามีตาอยู่ในสื่อหรือเปล่า เขาโน่นนั่นนี่หรือเปล่า ทำให้เขาเสียหายเป็นวงกว้างหรือเปล่า